สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปักคุงนะครับอยู่ในเกม FCMOBILE นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำมือใหม่นะครับ เกี่ยวกับการใช้สกิลก็แล้วกันนะถ้าสกิลที่มือใหม่ควรที่จะใช้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าสกิลไหนมัน เป็นสกิลที่สำคัญนะแล้วก็เป็นสกิลที่ควรจะฝึกไว้เอาไว้ติดตัวนะครับ เอาไว้เสริมอาวุธนะ ทำให้เราเล่นได้เก่งมากขึ้นนะครับ ก็ สกิลนั้นก็คือสกิลตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับ เพื่อนๆ นี่นะถ้าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเจอนะครับสำหรับมือใหม่ถ้ายังไม่ค่อย ไม่ทันนะครับ เป็นสกิลนี้นะ ตอกส้นไปด้านหน้านะครับ ก็ผมก็จะมาแนะนำมือใหม่ก็แล้วกันนะว่าใส่สกิลยังไง แล้วทำไมต้องใช้สกิลใช่ไหมครับ ก็คือเกมนี้มันเป็นเกมที่ต้องพึ่งสกิลเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าสกิลเนี่ยมันจะเป็นตัวเอื้ออำนวย ในการเล่นทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรที่จะฝึกใช้สกิลนะครับ ซึ่งสกิลวันนี้ที่มาแนะนำก็คือเป็นสกิลตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับ ซึ่งมือใหม่ก็น่าจะไม่มีนะครับ สมมติเราสร้าง ID ใหม่ใช่ไหมอันดับแรกครับเราไปที่ร้านค้านะครับ แล้วเราไปที่ อันไหนวะ <laughs> ผมก็ลืม ไปที่ร้านค้าครับ อ๋อ ไปที่ร้านค้าแล้วก็ไปที่โหมดแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วมันก็อยู่ที่ท่าสกิลนะ แต่อันนี้ผมซื้อไปเรียบร้อยนะครับ ในราคา 1,000 เพชรนะ เพื่อนๆเก็บให้ได้ 1,000 เพชรนะครับ แล้วก็มาซื้อไป มันชื่อท่าว่า ตวัดชิ่งด้วยส้นครับ หลังจากที่เราซื้อแล้ว มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ครับ เราออกมาหน้าหลัก กดไปที่ขับครับ เห็นขับไหม กดไปที่ขับ แล้วก็กดไปที่ทีมเราครับ แล้วก็ไปที่การแก้ไขทีม แล้วก็ไปที่ท่าสกิลครับ เราก็ไปฝึก เราก็ไปใส่ท่าสกิลนะ ก็สกิลมันจะใช้ยังไงในเกมนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นปุ่มใหญ่ๆ สีเขียวใช่ไหมครับ เห็นไหมอย่างในรูปก็เห็นนะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้สกิลนะ ก็จะมีสีทั้งหมด4ทิศทางนะครับ มีบนล่างซ้ายขวานะ ก็แต่ละทิศทางก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใส่ทิศทางไหนด้วยนะ
Okay.
เพื่อนๆเห็นลูกศรสีเขียวๆไหมฮะ นี่อย่างนี้ มันจะมี4ช่องให้เรา ก็มีทางซ้ายทางบนทางขวาแล้วก็ทางล่างนะครับ อยู่ที่เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะ เอาสกิลไหนไว้ในตำแหน่งไหนเนาะอย่างวันนี้เป็นตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับ ผม เลือกเอาไว้สมมติสมัครถนัดด้านบนก็แล้วกัน ผมก็เอาไว้ด้านบนอย่างนี้นะ เพื่อนๆ สมมติผมอยากให้เอาไว้ด้านขวา คือปัดไปทางขวาครับพอเข้าใจไหมแล้วก็กดไปที่ทางขวาแล้วเราก็ ไปที่เปลี่ยนครับ กดเปลี่ยนปั๊บแล้วเราก็ไปหาที่เราซื้อมาเมื่อกี้ชื่อท่าว่าตวัดชิ่งด้วยส้น อยู่ไหนนี่ตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับ แล้วเราก็กดใช้กดแลกเปลี่ยนหรือว่ากดใส่ไปนี่กดเลือกอย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วตวัดชิ่งด้วยส้นมันก็จะมาอยู่ทางขวา แล้วเราจะใช้ไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ๋อเดี๋ยวขอบอกก่อนเลยว่า ตวัดชิ่งด้วยส้นนั้น มันคุณเห็นอะไรไหมครับตวัดชิ่งด้วยส้นเห็นไหม4ดาวถูกต้องไหมครับ4ดาวนี่คืออะไร อันนี้ผมว่าปูพื้นฐานกับมือใหม่ก่อนเลยนะเผื่อมือใหม่บางคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้นะครับ4ดาวคือท่าสกิลครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยในตลาดนะ ก็คือสกิลมันจะใช้ได้สกิลนี้นะเฉพาะสกิลนี้นะ จะใช้ได้กับนักเตะที่มี4ดาวขึ้นไปครับเราจะดูตรงไหนว่านักเตะของเรา4ดาวหรือไม่ เราเข้าไปที่ตัวนักเตะครับ แล้วเรากดไปที่นี้นะให้มันเป็นรูปการ์ดเนี่ย ท่าสกิลครับเห็นไหม4ดาวก็คือนักเตะตัวไหนที่มีท่าสกิล4ดาวก็จะสามารถใช้ท่าตวัดชิ่งด้วยส้นได้ นะครับ แล้วยกตัวอย่าง นะครับลูเมลูลูกากู กี่ดาวครับ3ดาว3ดาวแล้วสามารถใช้สกิลตวัดชิ่งด้วยส้นเมื่อกี้ได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ครับปัดไปทางขวาไม่ได้นะ แต่เพื่อนๆบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมเล่นลูกากูแล้วยังจะ กดตวัดชิ่งด้วยส้นได้อยู่เลยเพราะว่าตรงนี้ครับ มันเป็นสกิลติดตัวครับเพื่อนๆสกิลติดตัวกดยังไงสกิลติดตัวคือเรากดปุ่มสกิลเห็นไหมมันจะมีบนล่างซ้ายขวาถูกต้องไหมครับเราไม่ได้ปัดไปทางไหนเลยทางหนึ่งเราแค่กดสกิลติดตัวนั้นนะกดใช้งานมัน ก็คือเรากดสกิลอ่ะกดปุ่มสกิลลงไปไม่ต้องปัดนะกดลงไปเลยหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นสกิลติดตัวมาให้แล้วนะครับ ซึ่งสกิลติดตัวของแต่ละตัวนักเตะก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็จะสามารถมาดูได้นะครับอย่างเช่นลาอูลกอนซาเลสเราเข้าไปสกิลติดตัวของเขาคือรูเล็ต จะเป็นรูเล็ตจะเป็นท่ายังไงก็ไปดูเอาไปศึกษาเอานะครับ
Okay.
นะ ตัวนี้4ดาวใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ นะโคเซ่ใช้ได้หรือไม่ตวัดชิ่งด้วยส้น3ดาวใช้ได้ไหมครับไม่ได้โอเคนะ มาที่หน้านี้ครับตวัดชิ่งด้วยส้นผมจะเอาไปทางด้านบนก็แล้วกันเพราะว่าผมถนัดเป็นด้านบนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยน แล้วก็ไปเลือกตวัดชิ่งด้วยส้นครับ แล้วก็เลือกนะมันก็จะมาอยู่ด้านบนนะ ถามว่านักเตะทุกตัวที่ไม่ใช่4ดาวสามารถใช้สกิลอื่นได้หรือไม่คำตอบคือได้ครับ แล้วก็ไปดูว่าสกิลแต่ละสกิลแต่ละท่ามันใช้กี่ดาวมันก็จะมีบอกอยู่นะอ้างอิงจากตัวนักเตะแล้วก็นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเราเข้ามาลองท่าสกิลกันนะ สกิลตวัดชิ่งด้วยส้นเมื่อกี้ผมตั้งไปที่ด้านบนถูกต้องไหมครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เราปัดปุ่มสกิลปุ่มใหญ่ๆเนี่ยปัดขึ้นด้านบนนะครับหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นแล้ว นะ แล้วสกิลติดตัวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสกิลติดตัวบางตัวมันก็จะมีตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับ เรากดหนึ่งครั้งมันก็จะใช้สกิลติดตัวนะ กดลงไปเลยปุ่มสกิลนะครับ คือมันจะบอกอยู่อะว่าตัวนี้มันใช้ได้หรือไม่ได้คุณเห็นปุ่มสกิลปะแสงมันจะหายไปครับ <laughs> คือตัวเนี้ยไม่น่าจะ4ดาวนะไมคอนผมน่าจะใช่ แต่นี่คือสกิลติดตัวของไมคอนนะครับ คือกดลงไป นี่สกิลติดตัวของเดมเบเล่คืออะไร คือ Elastico ฮะเห็นไหม คือมันมีสกิลติดตัวทุกตัวนะครับ วิธีใช้ก็คือกดลงไปตรงๆนะครับ โอเค เรานอกเรื่องกันเรื่องสกิลติดตัวมากเกินไปละ เรามาถึงสกิลตวัดชิ่งด้วยส้นเนาะวิธีการใช้สกิลตวัดชิ่งด้วยส้นให้มีประสิทธิภาพนั้นเราควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องทำความเข้าใจกับนักเตะก่อนนะครับ เราเลือกนักเตะเนี่ย ให้มันเป็น4ดาวนะ อันดับแรกนะ อันดับ2นะครับ เราก็แค่ปัดขึ้นด้านบนไปเลย นะครับ มีเคล็ดลับอะไรไหมก็คือบางคนก็อาจจะปัดแล้วมันเบี้ยวไปซ้ายเบี้ยวไปขวาใช่ไหมครับ ผมจะมาแนะนำอย่างหนึ่งก็ได้ฮะเพราะว่าสกิลนี้มันใช้ง่ายครับ เข้าใจง่าย คือ พยายาม จัดระเบียบให้นักเตะเราหันหน้าให้ตรงก่อน แล้วค่อยใช้สกิล อย่างชิโนล่า สมมุติผมจะตอกเข้าด้านใน เราก็ต้องหันไปก่อนครับ แล้วก็วิ่งไปสักก้าวหนึ่งนะ ให้ออกตัวสักก้าวหนึ่งก่อน แล้วค่อยตอกไปครับ นะ เราจะหันข้างแล้วก็ตอกไปด้านบนแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะเขาเรียกว่ามันจะไม่ เนี่ยมันจะแบบ มันจะไม่ smooth นะครับ เราต้องหันหน้าให้ตรงก่อน สมมติเราจะไป 45 องศาเราก็ต้องหันหน้าให้ตรงก่อน แล้วค่อยตอก หันหน้าก่อนค่อยตอกนะ จัดระเบียบร่างกายก่อน ค่อยใช้สกิล นะครับ ทุกครั้ง นะฝึกดูตัวนักเตะเราด้วยนะครับ ก่อนตอกนะ หันให้ตรงก็ตอก หันให้ตรงก็ตอกนะครับ พยายามหันให้ตรงก่อน แล้วให้นักเตะมันออกตัวไปสักหนึ่งก้าวแล้วค่อยตอกนะครับ นะ แค่นี้เองสกิลตวัดชิ่งด้วยส้นมีแค่นี้ครับ
Nice.
ฝึกหันให้ตรงค่อยตอก ดูนักเตะหันหน้าให้ตรงค่อยตอกประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยก็ได้ครับ ผมอัดคลิปเอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวไปอธิบาย คร่าวๆนะ ว่ามันควรใช้ในจังหวะไหนอะไรยังไงนะครับ มาครับมาอธิบายเรื่องสกิลตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับ สกิลตวัดชิ่งด้วยส้นนั้นเป็นสกิลที่เอาไว้ฉีกตัวประกบนะครับ เพื่อนๆเอาไว้เอาวิ่งหนีกองหลังนะ คือเกมนี้มันจะไม่ใช่เกมที่เราจะวิ่งธรรมดากดวิ่งปกติแล้วเราจะสามารถวิ่งฉีกกองหลังได้นะครับ ไม่ใช่ คือเกมนี้ต้องใช้ความสามารถ ก็คือต้องฝึกใช้สกิลนะครับ สกิลในที่นี้คือสกิลตวัดชิ่งด้วยส้น เป็นสกิลที่สำคัญมากๆนะเพื่อนๆ เอาไว้ฉีกกองหลังนะฮะฉีกกระจุยกระจายอะไรอย่างในภาพก็ดูไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ก็ผมแนะนำให้ฝึกใช้ตอนจังหวะสุดท้ายก่อนแบบดวลตัวๆกับฝ่ายตรงข้ามอ่ะค่อยกดตอกนะได้บอลแล้วก็หันหน้าออกครับ หันหนีแล้วค่อยตอกนะครับ อันดับแรกไปฝึกกดให้ชำนาญฝึกกดให้คล่องมือก่อนนะครับ นะ ส่วนจะหลุดไปนั้นจะทำยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งสกิลนี้ไม่ใช่สกิลที่ใช้แล้วจะทำให้คุณได้ประตูนะครับ เป็นสกิลที่ใช้แล้วจะทำให้หลุดเดี่ยวนะ ก็คือต้องอันดับแรกเดี๋ยวมาดูช็อตนี้กันนะครับมาดูจังหวะนี้ครับผมชิโนล่าได้บอลนะชิโนล่าก็มีอยู่ 2 ทางนะครับ คือหันขึ้นบนกับหันลงล่างนะครับ ก็ผมเลือกที่จะหันลงล่างนะ เราก็เลือกเลื่อนอนาล็อกมาก่อนเลยนะครับ เพื่อนดูอนาล็อกนะ เพื่อที่จะหันทิศทางที่เราต้องการไปก่อนนะครับ อันดับแรกนะ พอเราหันไปได้แล้วเราก็กดตอกไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นหลุดไปแล้วเราจะทำยังไงก็แล้วแต่เรานะอยู่ที่เพื่อนๆนะครับ อันดับแรกผมอยากให้ฝึกตอกไปนี่แหละนะเพื่อนๆนะครับ ก็ดูไปหลายๆช็อตดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ ก็สกิลตอกนี่เป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะแล้วก็ใช้ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ ผมแนะนำเลยเป็นสกิลนี่เอาไว้ฉีกกองหลังนะครับ เอาไว้สกิลเพิ่มความเร็วนะ ผมมี trick อยู่อย่างหนึ่งนะครับ ในการเลือกตัวที่จะมาใช้สกิลตอกนะครับ ก็คือหนึ่งตัวสูงครับ สูงแล้วก็สูงอย่างเดียวเลยฮะขอสูงสัก180ขึ้นไปยิ่งดีนะครับสำหรับการเลือกตัวที่จะมาใช้สกิลตอกนะ4ดาวนะครับ แล้วก็สกิล4ดาวนะแล้วก็สูงสัก180ขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่านั้นสกิลตอกจะถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ประสิทธิภาพจะสู้พวกตัวสูงๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันต้องพึ่งสรีระนะฮะเพื่อนๆยิ่งตัวคุณสูงคุณยิ่งตอกไวสับไวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอีซักนะชิโนล่าหรือว่าโยฮันคัพอาร์ไนก็ได้ครับขอสูง180ขึ้นไปครับ ตัวไหนก็ได้ครับ ยิ่งสูงยิ่งตอกพุ่งครับ ฟังไม่ผิดครับ ยิ่งสูงยิ่งตอกพุ่งนะฮะไม่ต้องดู status นะครับ <laughs> ดูสรีระนะเกมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับการใช้สกิลนะครับ คลิปหน้าจะเป็นสกิลอะไรอีกก็กดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่เนาะไปละ